สั่งกล่องสุ่ม WINK WHITE มานะคะทุกอุ้ย ฉันได้แบรนด์เนม เธอเขาได้แบรนด์เนมอ่ะ เฮ้ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style
เย่
วันนี้อาจจะเห็นไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่มินเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ใช่
ก็คือว่าเราสองคนนะคะ สั่งกล่องสุ่ม WINK WHITE มานะคะ ทุกคนกล่องละเท่าไหร่นะ
ใช่แล้ว 990ค่ะเพราะว่าเขาบอกเจ้าของแบรนด์บอกว่ามีของรางวัลเยอะมากๆนะคะ
990 บาทนะคะ
วันนี้เราก็เลยสั่งมา3กล่อง ซึ่งเป็นของจูน2กล่องแล้วก็ของมิน1กล่องนะคะ
เอาจริงๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆอ่ะจูนอ่ะจะสั่งผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะให้มินอยู่แล้ว แล้วทีนี้ดันไปเห็นโปรว่ามีกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนก็เลยสั่งมาเลยตอนแรกจูนสั่งไปแค่กล่องเดียว แล้วทีนี้ก็ไปเล่าให้มินฟังว่าเขามีแบรนด์กล่องสุ่มอะไรประมาณนี้ มินก็เลยไปสั่งมาอีกกล่องหนึ่งและจูนก็แอบไปสั่งมาอีกกล่องหนึ่งนะคะ นี่ของจูนนะคะ ทุกคนสองกล่องแต่ละกล่องขนาดไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ขนาดไม่เท่ากันเลย
อ่ะ
แล้วก็คือว่าถามว่ามาส่งพร้อมกันไหม คือของมินจูนมาส่งพร้อมกันนะคะ แล้วรู้ได้ไงว่าของมินหรือของจูนก็คือว่าเบอร์โทรคนละเบอร์กันนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ของจูนก็เป็นเบอร์โทรจูนแต่ว่าเป็นชื่อมินนะคะ เพราะว่าบ้านมินนะจูนก็เลยใช้ชื่อมิน ก็เดี๋ยวจูนขึ้นคลิปให้ดูนะคะ ตอนที่จูนเดินออกไปรับของเนาะเมื่อกลางวันนะคะ ทุกคน
โอเค
ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนตอนไปรับของก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
เงินล้านอยู่ในมือแล้วนะตอนนี้
อาจจะเป็นแบบว่ารถยนต์ก็ได้นะแกะของใครก่อน
<laughs> ของจูนก่อนของจูนมีเยอะ
เขาเอางั้นเริ่มจากกล่องเล็กแล้วกันนะคะ
อ่า
ก็คือว่าเขาก็จะมีแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแบบว่าเนี่ยมีแบบเขียนบอกนะคะ ว่าแบบถ้ากล่องแบบว่าบุบหรืออะไรประมาณนี้โทรไปแจ้งได้นะคะ ทุกคนแต่ของจูนไม่บุบเลยนะของมินก็ไม่บุบ
ไม่มีบุบเลยนะ จะบอกว่าขนส่งนะคะ คือส่งจากลพบุรีมาลพบุรีเข้าใจไหมก็คือแบบมันก็ค่อนข้างสภาพดีดีมาก
ดีทุกกล่องนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นนะถ้าเขาได้ล้านหนึ่งขึ้นมาทำไง จะทำยังไง เรียกพี่จูนคะพี่จูนขาเลยปะโอ้ ได้เยอะนะเนี่ย นี่มีคอลลาเจนมีเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
กาแฟ
กาแฟนะคะไปแล้วสองกล่องลุ้นละสิลุ้นละสิ <laughs> แล้วก็มีเจลลี่
เจลลี่ วิซีเจลลี่
วิซีเจลลี่อันนี้คอลลาเจนเจลลี่
อันไหนกินแล้วขาว
ก็น่าจะสองอันนี้แหละสองอันเลยจริงๆมีสีม่วงนะที่เราเห็นนะโอ้แล้วก็ได้นี้ด้วย XS นะคะเป็นแบบว่าเหมือนลดความอ้วนอะไรประมาณนี้แล้วก็ของจูนก็มีเป็นสบู่นะคะสองก้อน แล้วก็สามก้อนนะคะเป็นสบู่เหมือนเดิม แล้วก็ WVC นะคะนี่ที่ได้มานะคะแล้วก็จะเป็น หมดแล้วอยู่ไหนเงิน เช็คก่อน
ไม่มีเลยอ่ะ
นี่ก็จะเป็นอวยพรนะคะการ์ดอวยพร ของของเขาทั้งหมด 1,690 บาท รวมมูลค่านะคะกล่องนี้ 1,690 บาท
สั่งมาตั้ง3กล่องไม่ได้รางวัลสักกล่องก็ให้มันรู้ไป
มาอีกกล่องนึงของจูนนะคะนี่กล่องสุดท้ายนะคะใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย มาลุ้น มันก็ต้องโดนบ้างสิวะสั่งทั้ง 3 กล่องอุ้ยแต่ว่าเขาดูใน
ใช่ไหม
TikTok อ่ะคนสั่งไป10กล่องเขายังไม่ได้เลยนะ <laughs> แต่เราแค่3กล่องเอ
เออ้
ย ตื่นเต้นตื่นเต้นมา ทีเดียวไปเลยอุ้ยเหมือนจะได้เหมือนเดิมอ่ะได้เนี้ยเนี่ย เมื่อกี้กล่องเมื่อกี้ก็ได้นะคะกาแฟ
ของมินเริ่มคิดหนักแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห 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 ปีหนึ่งใช้หมดไหมเนี่ย
โคตรพ่อโคตรแม่สบู่
กล่องเมื่อกี้ก็ได้ไป3ก้อนกล่องนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย
สบู่มะนาว
6ก้อน
ลามซบ
ใช้นะเดี๋ยวใช้เองนี่แหละไม่ให้ใครใช้หรอก แล้วก็อุ้ย ฉันได้แบรนด์เนม เธอเขาได้แบรนด์เนมอ่ะ เนี่ย
แบรนด์เนม WINK WHITE
แต่ก็จะแบบว่า
เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้าเหรอ
อันนี้เป็นกระเป๋าของเขาเรียกว่าอะไรนะของบริษัท WINK WHITE อะไรประมาณนี้ไว้ใส่แบบเครื่องสำอางนะ
อ๋อ คิดว่าเป็นแบรนด์เนม แต่แบรนด์เนมจริงๆก็มีใช่ไหม
มีสิแต่ฉันไม่ได้เนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อได้สีเดียวกันนะคะเป็นเจลลี่คอลลาเจนนะคะคอลลาเจนเจลลี่นะคะนี่
หมดหวังแล้ว
อ่ะแล้วก็
<laughs> มินไม่หวังเลย
ได้2อันกล่องเมื่อกี้ก็ได้นะคะ1อันก็เป็น3อันแล้วนะคะของจูนแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ดนะคะการ์ดอวยพรนะคะการ์ดขอบคุณอะไรอย่างนี้กล่องนี้นะคะรวมมูลค่า 1,600 บาทนะจ๊ะก็หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ไม่เหลือเลย
อ่ะโอเคก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนก็สั่งไป990 บาทนะคะแต่ว่าในใบเสร็จนะคะเป็น 1,600 นะคะก็โอเคได้กระเป๋ามาใบหนึ่งไปของเธอแล้วเธอต้องแกะบ้างแล้วตาเนี้ย
เฮ้ย
มาถึงของมินบ้างนะคะทุกคนกล่องใหญ่นะของมินอะของมินกล่องใหญ่กว่าของจูนทั้งสองกล่องเลยนะแดมแถแดมแถแดม อู้ฉันได้เยอะเลยว่ะฉันสั่งสองกล่องฉันก็ได้เยอะเลยนะคะ เต้นตื่นเต้นถ้ามินได้ล้านหนึ่งขึ้นมารู้ป่ะจูนทำยังไง พี่มินขา
เห็นแก่เงินเหรอ
ไม่ได้เห็นแก่เงิน
คิดว่าคิดว่าโชคดี
<laughs> ได้บัตรอวยพรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย
โบชัว
โบชัว อุ้ยมินได้ครีมกันแดดด้วยเมื่อกี้จูนไม่ได้นะ
อืม แล้วมินไม่ใช้อะครีมกันแดดอะ
ไม่เป็นไรไม่ใช้ก็เก็บไว้ <laughs> ไม่ให้ใครนะ
อื ม อันนี้อะไรอะครีม
ครีม
ทาหน้า
W ครีมนะมินได้ W ครีม
อืม
แล้วก็
เอามาทำอะไรนะสบู่นะ
ก็เอามาใช้ไง
เยอะจัง
ก็คือจูนกับมินอาบน้ำด้วยกันนะทุกคนก็จะแบบสบู่ก็คือได้มาเยอะมาก
ได้ครีมอีกแล้ว
ครีมกันแดดอันเนี้ย มินได้กล่องเดียวนะคะนี่คอลลาเจน
แล้วก็สครับได้มาแต่ของที่ไม่ใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
มินได้สครับไหนดู สิ ของเธออะ1,620 บาทนะคะทุกคนก็คือเราไม่ได้เงินล้านนะจ๊ะ
เฟลเลยเออ
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนไม่มีอะไรก็มาแกะกล่องสุ่มนะคะแล้วก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเพราะว่าคนสั่งเยอะมากๆนะคะแล้วมินจูนก็ไม่ได้ของรางวัลนะคะ
ใช่ ไม่ได้เลยสักกล่อง
โอเคสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย